ก่อนเริ่มเรียนพี่เล็กขอสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนบทความก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ใครที่จะไปทำงานหรือว่าไปเรียนต่อแล้วต้องเขียนบทความเนี่ยสามารถเอาจุดนี้ไปใช้ได้เลยให้งานเขียนของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คนอ่านเข้าใจมากยิ่งขึ้น โอเค มาพูดเรื่องของงานเขียนกันนิดนึงนะคะ แทรกไว้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่สนใจอาจจะกดข้ามทิ้งไปก็ไม่ว่ากันนะคะ เรื่องของ writing นะคะอ่ะเขียนให้ดูนะ เวลาเราจะเขียนบทความนะคะ writing and essay นะคะ หน้าตามันจะเป็นยังไง หน้าตามันก็จะเป็นย่อหน้าหลาย ๆ ย่อหน้า ถูกไหมคะ สมมุติว่ามีย่อหน้าแรก paragraph ที่หนึ่ง พี่เล็กเขียนดูเอียง ๆ นิดนึงนะ ใส่เป็นคนสายตาเอียงนะคะ paragraph แรกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว มันจะคืออะไร คือบทสรุปไหมมาอยู่หน้าย่อหน้าแรกไม่ใช่ คืออะไร บทนำถูกต้องนะคะ หรือว่า introduction นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้บอกถึงรายละเอียดที่มันลงรายละเอียดลึกๆ แต่ว่ามันจะบอกถึงภาพกว้างๆก่อนนะคะ ในประโยคแรกเนี่ย sentence แรกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคำกว้างๆ อาจจะเป็นสำนวน หรือว่าเป็นประโยคคำถามให้เราเอะใจพวกนี้นะคะ ขึ้นมาก่อน หรือว่าจะมีbackground อะไรบางอย่าง ให้เราพอจะพอพอจะทราบว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่จะจบ paragraph ที่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะให้ thesis statement นะคะ หรือว่าแก่นของเรื่องที่เขาจะพูดนะคะ อยู่ที่ประโยคสุดท้ายของย่อหน้าแรกนะคะ เช่นบอกว่าอาสาสมัครมีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกัน อย่างเงี้ยแสดงว่ากำลังจะมาพูด สี่ ประเภทของอาสาสมัครนะคะ ก็ย่อหน้าที่สองนะคะ จนถึงย่อหน้าที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วแต่ว่าบทความเขายาวขนาดไหนนะคะ สมมติว่าเเมื่อกี้พี่เล็กบอกว่าเป็นเรื่องของอาสาสมัคร สี่ ประเภทใช่ไหมคะ มันก็อาจจะมีเป็น สี่ ย่อหน้า ต่อลงมานะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ สมมติอาสาสมัครมี สอง ประเภทก็พอนะคะ paragraph ที่ สอง กับ paragraph ที่ สาม เนี่ย เราเรียกว่าอะไร introduction ผ่านไปละ ย่อหน้าที่ สอง กับย่อหน้าที่ สาม ต้องเป็นอะไรละ เป็น body นะคะ เป็นตัวเรื่องละนะคะ โดยที่ย่อหน้าที่สองเนี่ยอาจจะพูดถึงอาสาสมัครประเภทแรกนะคะ อาสาสมัครประเภทแรกคืออะไร อาสาสมัครประเภทแรกคืออะไรเนี่ยจะอยู่ประโยคต้นๆซะส่วนใหญ่นะ งานเขียนที่ดีนะคะ ก็คือ topic sentence ของย่อหน้านี้จะเกิดขึ้นมาเลยนะคะ topic sentence ของ paragraph ที่สอง เสร็จแล้ว มันมักจะมีตัวอย่างประกอบหรือว่าเหตุผลประกอบว่าทำไมคนอ่านถึงต้องเชื่อคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับ supporting sentence supporting sentences เนี่ยพวกนี้บางครั้งก็จะเป็นออยู่ในรูปของตัวอย่าง เช่น ยู เอส นะเขาทำอย่างนี้อย่างนี้ ยู เค เขาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะ คือ supporting sentences นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานเขียนที่ดีมากๆเลย กลัวคนจะหลงทางอ่านแล้วเบลอๆนะคะ ตอนจบก็อาจจะมี concluding ก็ได้นะคะ คือสรุปให้ว่าสรุปแล้วประเภทของอาสาสมัครประเภทแรกคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้คนไม่หลงประเด็นนะคะ มีหรือไม่มีก็ได้นะคะ พอมา paragraph ที่ สาม ก็พูดถึง topic sentence นะคะ ใจความสำคัญเรื่องที่สองละ เช่น ประเภทของอาสาสมัครประเภทที่สองนะคะ แล้วก็มี supporting sentence นะคะ ซึ่งอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ประโยคนะคะ มีได้หลายประโยค พี่เล็กก็เลยเติม s นะคะ supporting sentences นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมคืออาจจะมีประโยค concluding sentence นะคะ ลายมือไม่ค่อยสวยนะ นะคะ จบบอกว่าย่อหน้านี้สรุปแล้วพูดอะไรนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายจะเป็นอะไร ย่อหน้าสุดท้าย paragraph ที่ สี่ แล้วนะ แต่บางครั้งมันอาจจะมีมากกว่า สี่ paragraph นะคะ แล้วแต่ว่า body เขามีกี่ paragraph อันนี้พี่เล็กสมมุติว่า body มีแค่ สอง paragraph ย่อหน้าที่ สี่ นะคะ มันก็จะเป็นบทสรุปละถูกไหมคะ มันก็จะเป็น conclusion นะคะ ว่าสรุปแล้วมี สี่ ประเภทนะ มี สอง ประเภทนะ อาสาสมัครนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี conclusion sentence concluding sentence นะคะ ของทั้งบทความนะ เมื่อกี้ concluding sentence ของแค่ใจความสำคัญเรื่องแรก ของแค่ใจความสำคัญเรื่องที่สองนะคะ ใส่เลขหนึ่งใส่เลขสองให้ แบบนี้ของทั้งเรื่องนะคะ อาจจะเป็นการ restatement คือกล่าวซ้ำก็ได้ หรือว่าให้แง่คิดอะไรเพิ่มเติม suggestion โผล่ขึ้นมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเขียนงานเขียนที่ดีนะคะ สอนเพิ่มให้นิดนึง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้จะทำให้เราอ่านบทความได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่าเราจะไปหา main idea ของ body ของ topic sentence แรกเนี่ย มันมักจะอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงไหนที่เราควรจะตัดทิ้งไป เพราะมันเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาไม่ถามถึงนะคะ เรารู้แล้วว่างานเขียนที่ดีมันจะประมาณนี้ หรือว่าเราอยากจะไปหาใจความสำคัญของบทความนี้มันมักจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็มักจะอยู่ที่ย่อหน้าแรกประโยคสุดท้ายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแทรกไว้ให้นิดนึงเรื่องของงานเขียนที่ดีนะคะ จะมีหน้าตาประมาณนี้ ใครที่จะต้องเขียนงานเขียนบทความต่างๆ ส่งอาจารย์ หรือว่าส่งหัวหน้านะคะ ก็อาจจะนำเรื่องนี้ สิ่งที่พี่เล็กสอนเนี่ยไปใช้ได้นะคะอ่ะฝากไว้เท่านี้เกี่ยวกับเรื่องของงานเขียนเราไปดู ข้อต่อไปของเรากัน